ฝนตกลงเลิก พยากรณ์อากาศเปลี่ยนแปลงภาคใต้เติบโตกรุงเทพตก 60% ของพื้นที่ ฝนตกลงเลิก พยากรณ์อากาศเปลี่ยนแปลงภาคใต้เติบโตกรุงเทพตก 60% ของพื้นที่ กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศวันนี้ 16 ตุลาคม 2568 ประเทศไทย ฝนลดลงเลิกเลย แต่ภาคใต้ก็เติบโตเลย พร้อมกับฝนตกหนักบางพื้นที่ กรุงเทพและปริมณฑลฝนร้อยละ 60 ของพื้นที่ และฝนตกหนักบางแห่ง ภาคใต้เติบโต ภาคใต้เป็นภาคที่เติบโตมากที่สุด พร้อมกับฝนตกหนักบางพื้นที่ จังหวัดเพชรบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดชุมพร จังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดพัทลุง จังหวัดสงขลา จังหวัดยะลา จังหวัดนราธิวาส กรุงเทพและปริมณฑล กรุงเทพและปริมณฑลฝนร้อยละ 60 ของพื้นที่และฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-37 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กม.ชั่วโมง ภาคเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงราย จังหวัดลำพูน จังหวัดตาก จังหวัดกำแพงเพชร จังหวัดสุโขทัย จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ จังหวัดเลย จังหวัดชัยภูมิ จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดสุรินทร์ ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่และฝนตกหนักบางแห่ง จังหวัดราชบุรี จังหวัดนครปฐม จังหวัดสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสาคร ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่และฝนตกหนักบางแห่ง จังหวัดฉะเชิงเทราราชบุรี จังหวัดระยอง ทะเลอันดามันและอ่าวไทย มีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วย พยากรณ์อากาศ 6 นาฬิกาวันนี้ถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ข้อควรระวัง ประชาชนในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองควรระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ควรพกร่มและเสื้อกันฝนเมื่อออกนอกบ้านในระยะนี้ไว้ด้วย ข้อควรระวังในการเดินทาง ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วย